สวัสดีครับ การอุทัยศรีนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับนำรถเข้ามาให้เราประเมินเพื่อทำการซักเบาะนะครับ กับวันนี้นะครับเป็นรถ Honda Feed เนื่องจากรถคันนี้นะครับเจ้าของเนี่ยได้ซื้อรถคันนี้ต่อมาอีกอีกอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีการใช้งานพอสมควร จึงเอาเข้ามาให้ทางร้านเราเนี่ยครับทำการฟอกแบบฟื้นฟูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประเมินรถกันก่อนนะครับ แล้วก็ลงมือทำยังไงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปประเมินประเมินรถคันนี้กันก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ จากที่กล้องเข้าไปข้างในเลยนะครับ ถ้าดูสังเกตนะครับ ตัวเบาะนะครับเเนื่องจากตัวเบาะคนขับเนี่ยจะมีการขึ้นลงบ่อยนะครับ สิ่งที่เกิดคราบบ่อยๆนะครับ จะเห็นจากตรงในส่วนของนะฮะตรง ที่วางขานะครับ ตรงน่องครับ เนื่องจากตรงนี้บางทีใส่ขาสั้นหรือกางเกงที่เราจะเลอะเนี่ยจะมีความความสกปรกเกิดเกิดขึ้นได้นะครับ ในส่วนของเท้าแขนเห็นไหมฮะจะมีคราบสกปรกนะครับ ตัวหมอนพิงนะครับ หมอนพิงฝั่งคนขับเนี่ยจะเลอะมากกว่า เพราะว่ามีการใช้งานมากกว่านะครับ อ่าลองไปดูนะครับ ด้านข้างนะครับก็ไม่ไม่เลอะเทอะสักเท่าไหร่นะครับ กับตัว Honda Freed คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู อ่าครับเบาะภายใน เบาะภายในคันนี้เป็นแบบเอ่อสองสามตอนนะครับ มีตอนด้านคนขับนะครับ คนนั่งประตูหลังแล้วก็คนด้านท้ายนะครับ จะเห็นว่าคันนี้เลย นะครับ เห็นไหมฮะ จะค่อนข้างไปในทาง เลอะมาก น่าจะมีสมาชิกนั่งอยู่ตรงนี้จากเจ้าของเดิมนะพอสมควรในส่วนของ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 ตัวนี้นะครับ แต่สภาพเบาะยังอยู่ปกติดีครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ มีเพียงแค่คราบสกปรก นะครับ ทุกตัวเลยนะครับอ่าเรามาดูด้านท้าย ครับ ในส่วนของด้านท้ายเช่นกันครับ ที่เรามองสังเกตเบื้องต้นนะครับอ่าที่ต้องทำนี่ครับด้านหลังบางทีเราเจ้าของรถมีการใส่ของเก็บของซื้อของมานะฮะนะฮะเห็นไหมฮะจะมี เลอะพอสมควรเลย นะครับคันนี้เราจะเป็นการซักนะครับ เบาะผ้าโดยที่เราจะถอดเบาะออกมาทำด้านนอกนะครับ ส่วนเพดาน ต่างๆเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาเพราะยังสะอาดสะอ้านดีพรมยังสะอาดสะอ้านดีอยู่ สิ่งที่เราจะทำให้กับรถ Honda Freed คันนี้นะครับก็คือเบาะทั้งหมดหกตัวนะครับแผงประตูทั้งหมดห้าบานนะครับพร้อมล้างรถพร้อมจัดการทำความสะอาดคลีนใหม่ให้หมดนะครับส่วนตัวถังภายนอกลูกค้าคันนี้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรกับตัวรถเขานะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ฝั่งนี้อาจจะเลอะไม่มากสักเท่าไหร่ครับ ก็แต่ว่าก็ต้องทำความสะอาดทุกตัวอยู่แล้วครับ นะฮะถ้าจะดูเพดานสะอาดสะอ้านอยู่แล้วอาจจะมีเก็บให้นิดหน่อยพอครับหลังจากการประเมินแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทำความสะอาดกันนะครับ ว่าถอดเบาะออกมาแล้วก็ทำแล้วหลังการทำเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปครับ อ่า
ไอพี่ก็งัดอยู่ไหนอะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับรถ Honda Feed ทางร้านเรานะครับจัดการฟอกทำความสะอาดให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจให้เราดูแลนะครับทั้ง ภายนอกภายในเป็นงานโปรเจกต์ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับทั้งสองสาขาสาขาวัดใหญ่และสาขาชนชายติดต่อเรามาได้ที่ Heng Heng Car Care เลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีคันต่อต่อไปมีเทคนิคดีๆจะเอามาให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ